สวัสดีกับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้ ผมก็พาเพื่อนๆมาดู มาอัปเดตนะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับการ เลี้ยงปลาไหลของผมในกระชังบกนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็คือกระชังบกนะครับกระชังบก เราก็ เนี่ยทำลักษณะก็ประมาณนี้เพื่อนๆแต่ในกระชังเลี้ยงคือ เราใช้สำหรับเลี้ยงปลาไหล กับปลาสลิดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาไปดู ปลาพันกันเลยนะครับไปเลยกับเพื่อน เนี่ยเราจะพาเพื่อนมาดูที่ช่องน้ำนะครับช่องน้ำที่เราปั๊มข้าวเพื่อให้ออกซิเจนนะครับของปลาไหล เพื่อนๆจะเห็นว่าที่ขึ้นยิบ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 นี่จะเห็นว่าเป็นปลาไหลมากนะครับเพื่อนๆในกระชังนี้ก็รู้สึกว่า กว้าง2 เมตรถึงนะครับยาวประมาณ3 เมตร เนี่ยก็ลักษณะก็เป็นประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆสำหรับเลี้ยงการเลี้ยงปลาไหลของเรานี่เราก็ทำครอบไว้ข้างๆนะครับเพื่อนๆเบื่อให้มันเป็นที่หายใจ เนี่ยก็ลักษณะแล้วเราก็ใส่ผัก จะดิดนี้ลงไปนะครับ เนี่ยก็คือลองผิดลองถูกมาหลายคนเหมือนกันนะครับกว่าจะได้มาถึง ประมาณนี้ ก็ เราก็ให้กินเหยื่อของเรานี่ จะเป็นปลาต้มนะครับเพื่อนๆไม่ทราบว่าเห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นปลาต้มเราตั้งให้กิน แต่พอเราใส่ปั๊บนี่มันจะขึ้นเลย เราจะตั้งไว้ตามจุดนะครับเพื่อนๆปลาต้มทุก ปลาต้มทุกก็ใส่ทุกอย่างนะครับเพราะว่า จากการสังเกตเลยว่าปลาดิบใส่นี่ มันไม่ค่อยกินมันไม่กินนะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องเอาปลาทุกใส่อย่างเดียว แล้วก็เสริมด้วยอาหาร เม็ด อาหารเม็ดนะครับอาหารเมล็ดก็คือเป็นอาหารปลาดุกก็ได้นะครับอาหารได้ก็ได้คือเราใส่มันลอยเนี่ยเพื่อนๆดูแต่ว่าการนี้ มันรู้สึกว่าการตัว โตเร็วนะครับโตเร็วกว่านี้2 เดือนว่า พอเราใส่เลยไป ประมาณ200ตัวนะครับ200ตัว แต่ก็ใช้เวลาสักนิดนะครับเพื่อนๆถ้าเราไปรีบไม่ได้การเลี้ยงปลาไหลนี่คือต้องใช้เวลานานสักนิดนะครับ มันโตช้าไปสักนิดนั่นเลย บอกว่าเลยจากเลยธรรมชาตินี่เรามาใช้นะครับ ตอนที่เราใช้ก็ตัวก็ไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่ ตัวแต่เท่าปลายก้อยนะครับเราเพื่อนๆดูแต่มันขึ้นแต่ตอนนี้ก็ใหญ่ว่าแม่มือแล้วใหญ่มากๆบางตัวก็ว่าเพื่อนๆดูแต่ขึ้นก็เลยว่ามันกับเพลินๆดีมันกันกับเพลินๆสำหรับการเลี้ยงปลาไหล เนี่ยผมว่าถ้ามีโอกาสก็เพื่อนๆลองทดลองดูนะครับจากการสำรวจของผมนี่ที่ทดลองมานี่คือ เลี้ยงใน กลองก็เลี้ยงมาแล้วนะครับ เลี้ยงมาเร็วทุกสิ่งทุกอย่างแต่ ผลที่ออกมาก็คือ ปากของปลาไหลนะครับไปทู่กับปูน ที่ครอบปลองกันแล้วก็ ไม่ค่อยเลี้ยงเท่าไดเลยเพื่อสุดท้ายว่ามาศึกษาไม่ ก็ลองทดลองกับ กระชังแบบนี้กับเพื่อนๆดู เนี่ยคือเป็นกระชังบล็อก เนี่ยแบบนี้ก็รู้สึกว่าความคืบหน้าตอนนี้ก็ไป ประมาณ สัก 70% เลยนะ 70% แล้วเพราะว่า ผ่านผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนี่ลองตัดดูนะครับปลาไหลนี่เพราะว่า ลักษณะของปลาไหลนี่ราคาดีเหมือนกันกับเพื่อนๆราคาดีอยู่ได้เหมือนกัน ก็บัตรผมนี่รู้สึกว่า ขั้นต่ำนี่คือกิโลละอยู่ในระหว่าง103ถึง108นะครับนี่ก็คือก็ผมว่าจิบเนียนแต่ว่ามันนานสักนิดแต่ว่าถ้าเพื่อนๆห้ามาใช้วายนี่ ก็วายสัก เอา6 เดือนอย่างต่ำนะครับ6 เดือน6 เดือนถึง8 เดือนหรือว่าก็วายเรื่อยๆก็ได้นะครับวายตัวใหญ่ เนี่ยว่าวายตัวใหญ่เราก็มันน้ำหนักมีแล้วนะครับบางทีท้องตัวจะเป็นหรือว่า ก็จากเลยผมว่าประมาณนี้ก็คือจะอยู่ได้นะครับคือเรื่องว่าปีหนึ่งนี่กระชังเดียวนะครับแต่ถ้าเราทำรักหลายๆกระชังละเพื่อนๆแต่นี่ของผมเองนี่ มันเป็นเชิงที่ว่ากำลังทดลองดูนะครับกำลังทดลองดู แต่ว่าก็มันโตเร็วดีว่าอย่างไร จะปลูกบ่อซีเมนต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นกระชังบล็อกนี่ ก็ไม่เลยว่ามันไม่ค่อยทะลอกนะครับปากของมันนี่จะช่วยอามแล้วก็ไม่มีแผล ตามตัวนี่จะไม่มีแผลเลยเพื่อนๆ ตัวจะช่วยซี่ก็ช่วยน้ำก็เราก็จ่ายออกซิเจนให้มั่งตัวเช้า เนี่ยก็หมออ่านใช้นะครับเพื่อนๆอ่านปลาดุกใช้ดีมันก็กิน เนี่ยเราก็ฮัดไป ตัวช่วยเพื่อนๆดูน่ากิน เนี่ยก็คือลักษณะของปลาไหลนะครับเพื่อนๆ ผมว่าอะไรก็ ลองเล่นะเพื่อนๆถ้าลองเล่ถ้าหาปลาไหลที่ไม่ยาก มันจะขึ้นไปทั่วเลยเพื่อนๆดูนะตามคอไปนู่นก็มันจะขึ้นนะเพื่อนๆดู มันจะขึ้นมันอยู่บนพักเนี่ยพอตอนกลางคืนนี้จะเห็นได้ชัดเลยเพื่อนๆมันขึ้นมานอน ขึ้นมานอนตามเนี่ยตามบนไอ้นี่ เพราะว่าข้างหลังนี่แต่ปลาสลิดเพื่อนๆดูเลยว่าปลาสลิดมันแต่ว่าตัวมันอย่างเล็กเลยครับ ผมใช้วายก็ประมาณ8 คูนะครับ8 คู แต่อะไรตอนใช้ไม่นี่ ผมกล่าวว่าผมใช้วายนุกๆนี่กับไม่ได้กินอะไรมาก แต่พอใช้มาแล้วนี่ก็ ประมาณสัก20 วันได้ครับประมาณสัก20 วันนั่นเลย ผมมาดูนะครับปรากฏว่าออกลูก วางเคยแล้วก็ออกลูกเต็มบ่อนะครับนะเนี่ยเพื่อนๆดูแต่เนี่ยนี่คืออะไรที่มองเห็นไกลๆเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยก็คือของของปลาสลิด เพราะว่ามันไม่มีผลกระทบกับปลาไหลนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูแต่เนี่ยอะไรอยู่ที่ขึ้นข้าวๆมันเป็นของกันคือของของปลาสลิดซึ่งผมเข้าใจว่ามันน่าจะไม่ออกลูกนะครับเพื่อนๆ แต่อะไรพออยู่ไม่กี่วันนี้ ลูกเต็มแต่ตอนนี้มันเลยยากนะครับผมอยากเพื่อนๆดูมันดูยากสักนิด เพราะว่า ก็ตกประมาณตอนนี้ก็คือตัวเกือบก้อยนะครับ มันจะขึ้นอยู่ตามว่างว่าที่พ่อหมอนุใช้นู่น มันจะขึ้นอยู่ตามอะไรเพื่อนๆตามข้อไว้อะไรมันจะขึ้นแต่มันเลยยากนะครับ เพราะไม่เลยว่าเลี้ยงกับปลาเลยมี ใช้ไปได้นะครับที่แรกกันผมเอาปลากระดี เอาปลากระดีไปใส่ไว้กับปลาเลยซึ่งผมว่านึกว่า ตัดลองจากว่าเลยประมาณสัก30ตัวนะครับในกลอง30 ถึง 40ตัวแบบนี้ ผมเอาปลากระดีไปใส่เป็นไปปล่อยไว้10ตัว ซึ่งก็ผมสังเกตเลยนะครับเดือนสองเดือนว่า ว่าปลาเลยมันน่าจะกินปลากระดี แต่พอเดือนตายนี่กับขึ้นมากับตั้ง10ตัวเลย เนี่ยก็แปลว่าผมว่าน่าจะมันไม่กินน่าว่าปลาเลยน่าจะไม่กินเป็นปลาแบบนี้ซึ่งผมเลยก็จะลองเอามาเลี้ยงใน กระชังบกด้วยเพื่อนๆ เอามาเลี้ยงในกระชังบก เนี่ยก็เป็นแบบนี้เพื่อนๆก็ไปเพื่อนๆสักนิดนะครับมันก็ดีผมอยู่ในสวน ก็ธรรมดาเนี่ยก็พามาปัดๆน้อยๆนะก็คือในความของผมเองนะครับเนี่ยก็คือผมมาแนะนำให้เพื่อนว่า เลี้ยงปลาเลยในกระชังบกนี่มันประสบความสำเร็จ ผมว่าน่าจะอยู่ได้กับอาชีพนี้ก็ผมเล็งในจากการทดลองหลายๆอย่างแต่อะไรเพื่อนๆนี่ก็เอามาใช้ ว่าจำพวก ปลาเลยอยู่กับปลานี่ก็คืออยู่ได้นะครับแต่ผมไม่เลยว่าปลาอื่นนี่ สู้ปลาสลิดไม่ได้ผมไม่เลยนะครับสู้ปลาสลิดไม่ได้ก็ปลาดีนี่ถ้าว่าเพื่อนๆมีกระชังมันนี้ก็เพื่อนๆห้าปลาดีเอามาใช้ก็รู้สึกว่าเอามาใช้แน่เลยเพื่อนๆให้อยู่กับปลาเลยนี่ ก็ไอ้นี่คือผลพลอยได้ของเราเหมือนกันกับเพื่อนๆผลพลอยได้ของเราเหมือนกันว่า ปลาดีนี่คือทุกวัน <laughs> ทุกวันนี้เขาก็เอาไปบริโภคกันมาก แล้วส่วนปลาสลิดวันนี้ก็บ้านเราปลาท่าบ้านๆนี่ก็คือเอาไปทำมันก็ได้กับเนี่ยก็คือ ผมเห็นเลยว่าผ่านนะครับในจุดนี้แต่ถ้าผมก็ทดลองมาหลายอย่างนะครับเพื่อนๆแม้แต่ว่าเอา ห้อยคมมาใช้กับปลาเลยมันก็เลี้ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าหอยขมนี่มันไม่ได้ยึดเลยปลาเลยมันจะเดี๋ยวกวนถึงมันไม่สำเร็จ มันไม่ได้เร็จนี่ผลสุดท้ายผมทดลองมาหลายอย่างนะครับใช้ทุกอย่างเลยแต่มาเห็นเลยว่าสู้ปลาดีกับปลาสลิดไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆมีหลายบ่อนี่เพื่อนๆลองลงทุนดู ลงทุนดูว่าเพื่อนๆมีสักเสียบ่อแบบนี้เพื่อนๆบ่อหนึ่งเพื่อนๆเอาปลากระดีใส่จังนี่ใส่จังแล้วก็เอาปลาสลิดใส่ซึ่งเราก็หัดนะครับให้กินอาหารเลยทีแรกเราอย่าใส่ให้มากเพื่อนๆเราให้กินอาหาร เราก็ใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งก็คือ ถ้าเราเลี้ยงเป็นปลาดีใช่ไหมปลาดีหรือปลาสลิดแบบนี้เพื่อนๆแล้วเราก็เลยปลาเลยใส่ลงไปกับเรา เราให้มันกินอาหารถึงน้ำมันเราไม่จะจำเป็นเพื่อนๆต้องท่าทุกวันเราก็เติมไอออกซิเจนมั่ง แล้วผมไม่เลยว่าการันตีนะครับอาชีพนี้นี่อยู่ได้แน่นอนเพราะว่าเที่ยวสวนบ้านผมเองนี่เรื่องลักษณะของปลาดีนี่ไม่เคยนิยม ไม่ค่อยนิยมกัน ไม่ค่อยนิยมเลี้ยง แล้วก็ไม่ค่อยนิยมกันนะครับ ไม่นิยมกินกัน ก็โดยธรรมชาตินี่ก็ยังมีมาก เป็นปลากระดี ปลาซิว ปลาพวกนี้นะครับ เป็นมาก ปลาสลิดก็ยังมาก ตัวใหญ่ๆ อันนั้นก็คือผมว่าน่าจะประสบความสำเร็จ แต่เราอย่าไปคิดนะครับว่าเมื่อเราใส่ไปแล้ว 3 เดือน 4 เดือนเราต้องจับ เพื่อนๆ ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวไหนใหญ่เราก็ขึ้น เราเอามาทำปลาสลิดแดดเดียวก็ได้ หรือมาทำราก็ได้ แล้วเพื่อนๆ ปลาดีก็เหมือนกัน เอามาใส่เกลือ แช่เกลือ แล้วก็ตากแดดนี่ ผมไม่แหละอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเลี้ยงกับปลาไหลนี่ผ่านกว่าเพื่อนครับ เพราะฉะนั้นนี่เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสนี่เข้ามาสอบถามผมกันมากมาย แต่ผมก็อธิบายให้เพื่อนได้ฟังในตรงนี้ว่าปลาไหลกับปลาสลิดกับปลาดีนี่ผมไม่แหละว่าเลี้ยงได้ครับ เพื่อนๆ ลงให้แน่นไปเลย แล้วอายุธรรมชาติวันนี้แล้วโตเร็วนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องกลัว โตเร็ว ก็ผมว่าสำหรับเคสนี้ก็น่าจะมีผลครับ ที่ว่าผมเอามาแนะนำลักษณะของการเลี้ยงปลาไหลคู่กับปลาสลิดในสวน สมมุ่งนะครับ ก็เนี่ยก็เพื่อนๆ ลองเอามาทำดู ก็สำหรับเคสนี้ก็ผมก็ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อน เดี๋ยวเคสหน้าผมค่อยมาอัปเดตใหม่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวันนี้ว่าก็ต้องแลสถานการณ์ไปก่อนนะครับ ว่าได้เวลาปลาไหลตัวละโล กี่ตัวโลได้วันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเคสหน้าเราก็เจอกันใหม่นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ทางช่องนี้นะครับ ก็ผมขอขอบพระคุณ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ผมขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเคสหน้าเราก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ